ตอนนี้มันจะไป เออ ลืมปรับเสียง โอ้ย เออ เดี๋ยวรอมันขึ้น option ก่อน ส่วนนอกนั้นเสียงดังค่อยไปปรับเอา อ่ะ ทีนี้มันมา พบไอ้พวกไอ้นี่ละ อ่ะ เตือนละ เตรียมกด X ก่อน โอเค รู้งี้น่าปรับ setting ตั้งแต่แรก โอ้ เอ้ยพวกนายมาทำอะไรที่นี่อ่ะ เอิ่ม เออ เอาเหอะ อืม ฉันเริ่มจะเบื่อ เบื่อในที่อย่างนี้แล้วเนี่ย เออ เอาไงดี เอาเป็นว่า เออคุยกับฉันสักประเดี๋ยวแล้วกัน เอ่อ just friendly เออแบบเป็นเพื่อนมิตรอะนะ โอ้ ดูมันสนซิอยู่ในคุกเนี่ย ถึงฉันจะทำอะไรมันดู แบบว่านะ เร็วๆร้ายๆยังไงก็ฉันจะทำยังไงเนี่ยมันอยู่ในคุกเนี่ย โอเค งั้นบอกให้หน่อย ฉันได้ยินข่าวว่ามีหมวกวิเศษอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งใน หมู่บ้านเนี้ยจริงหรือเปล่า เออ จริง อ่ะ โอเค เออ อันนี้เราแปลไม่เป็นนะ นายก็มีไฟเนี่ย โอเค ไม่มีใครก็จะกล้ามาคุยกับคน คนเลว เลวทรามอย่างเราหรอก โอ้สะดู อ่ะ โอเค ฮะ เออ นะ อ่ะ แต่ยังไงเราก็ไม่รู้ว่ามันมันของมันเป็นยังมันเป็นยังไงเนี่ย เออ เนี่ย เราพาฮัสกี้มาด้วยเนี่ย นะ พ่อเขาก็มีไอ้เจ้า Magic Hat นี่ เออ นั่นสิ เฮ้ย เออ แต่ก็ไม่หยุดให้ฉันคิดได้หรอกนะ อืม บางทีไอ้พวกไอ้สิ่งที่พูดมาเนี่ยอาจจะเป็นของปลอมก็ได้ เอ้ยอาจจะเป็นสิ่งโกหกก็ได้ ไอ้ เออไม่จริง เป็นของจริง เนี่ยอ้าว พ่อเขายังโหยนี่ <laughs> ขู่ตลอดเลย ใช่ เออ แต่ฉันได้ยินว่า เออหมวกวิเศษที่อยู่นี่เกาะแห่งเนี้ยเป็นของปลอม เออ แต่รู้สึกว่าอาวินเขาคงหลอกเธอหรอกมั้ง ไม่นี่ใช่ไหมฮัสกี้ ไม่รู้อะ <laughs> มึน เออรู้ละ เราเราพอรู้วิธีดูว่ามันของปลอมหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูถ้านั่นงั้นก็เอามาให้เราดูหน่อย เออ เอาไงล่ะ เออพอไปยืมเออหมวกของเขามาสักแป๊บประเดี๋ยวได้ไหม เอิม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 โอเค หลังจากไปเอาหมวกวิเศษมา มาละ หมวกเป็นเรนโบว์เห็นแล้วสวยดี เฮ้ยเอาหมวกนี้ใส่ตอนเล่นนะเนี่ย <laughs> เออนี่คือหมวกวิเศษสินะ เออเนี่ยเห็นพอยังเออ ใหญ่ เฮ้ยไม่นะดูนี่สิ อะไร นั่นน่ะมันขาดอะเห็นมะ หืม นั่นน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ ก็ไม่มีนี่ เออ ถ้าไม่ถ้าไม่ซ่อมนะเดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องเลวร้ายนะ เออเอาไงดีอ่ะอาจจะ มันอาจจะเสียหายเพราะพวกเราก็ได้ เออ ถ้าไม่งั้นพวกเราก็โดนง่ำแน่ อย่าบอกว่าเธอยังหาไม่เจออีกอ่ะ เออถ้าไม่เชื่อนะเดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดูเนี่ยเอามาใกล้ๆหน่อย เฮ้ยชิบหาย นอกนั้นก็ดูอินนอกนั้นก็ดูนี่ไปแล้วกัน ฮะ รอนี่มานานแล้ว โอเคนอกนั้นก็ดูไป วางวางจอยอะ จะโหลดไประยะเลย มันจะนานตรงไหนเนี่ย เฮ้ยนี่เมืองเรานี่ เริ่มเริ่ม frame rate drop แล้ว เออ เดือนทั้งหมู่บ้าน วาร์ปหายไปแล้ว ก็จำนวนที่มันวาร์ปอะเมืองทั้งหมดที่มันมีอยู่ในเนี้ย และไอเกมนี้โอ้ยยัง อ๋อ นี่มันในในสวนสัตว์ หรือเปล่าวะ นั่นเนี่ย มันจะมีบ่อด้านหลัง นั่นแหละในสวนสัตว์ ฮะ เฮ้ย เอาหนีออกหมดเลย <laughs> อีตัวท้ายนี่มึงนะ วาร์ป มีอีกหลายเมือง อีกหลายเมือง รอไปเถอะ และเกมนี้ก็เป็นเกมที่ประจนภัยและค่อนข้างจะปวดหัวนะ เท่าที่ซื้อมา อันนี้เอาแค่ใน Play ทู นะ มีเกมนึงปวดหัวกว่านี้อีก โอ้โห จะเอาให้หมดเลยใช่ไหม ไหว หมดยังเอ่ย รู้สึกยัง รู้สึกว่ายัง อ้าว นี่ไง โดนขังเลย เธอ ทำไมเธอถึงทำ อะไรมันโง่เช่นนี้ ให้หมวก ให้หมวกวิเศษกับอีฟเลตเนี่ย แค่ แค่ดูเขา ดูเขาทำอะไรกั เมืองพวกเราสิ ทุกอย่างนี่ขอบคุณเธอมากเลย ตอนนี้ เอิ่ม สัตว์ตัวอื่นก็ได้ ก็ได้บาดเจ็บแล้วก็เสียบ้านเกิดเขาอีก และไม่ใช่แค่นี้นะ สะพานถูกทำลายหมดเลย ในทาง ไปเกาะอื่นๆ แล้วนี้ ทุกที่นี้ไม่สามารถไปถึงได้แล้ว อีเวแถมยัง ทำให้พวก เอ่อ สัตว์ป่าทั้งหลายมันกลับมาโจมตีพวกเราอีก พวกนี้มัน โจมตีพวกสัตว์ที่พยายามจะผ่านไป to pass through where they live ความโง่ของเธอเป็น บ่อเกิดแห่งความหายนะเลยนะเนี่ย แล้วทำไมฉันไม่ต้องไปอยู่ในคุกแทนฮัสกี้อ่ะ เอ้ย กับฮัสกี้อ่ะ ฉันก็เป็น ฉันก็เหมือนกัน ฉันควรไปอยู่ในคุกเหมือนกันแหละ เธอก็ เธอก็สร้าง ความโกลาหลเหมือนกันแหละ นั่นก็จริง แต่ทุกอย่าง เอ๊ะ แต่ทุกสิ่งเนี่ยจะ ต้องโทษของเจ้าฮัสกี้เนี่ยแหละ โคตรน่าสงสารเลย ฉันก็เป็นคนที่ บอกให้เขามาดูแหละ แต่ฉันยังเป็นคนที่ ที่พูดเจรจาให้เขาให้ฮัสกี้ไปเอาหมวกเขามาอีก เออ ขัง ขังฉันแทนดีกว่าแล้วเอาฮัสกี้ออกมาเหอะ ขอร้อง เอ่อ เออ ฉันคิดว่าก็ควรเอาฮัสกี้ออกเหมือนกันนะ มาแล้ว ป้าป้า ทุกคนล้วนทำผิด ฉันรู้ มันพาไปซึ่งซึ่งหายนะที่เกิดขึ้นใน ในเวลานี้ แต่นี่ก็ไม่ เออ อันนี้ก็ไม่ใช่เหตุผลทั้งหมดนะ ที่จะให้ ฮัสกี้ช่วย ที่จะให้ฮัสกี้ช่วย เอ่อ ฟื้นฟูค่ะ ฟื้นฟูหายนะเนี่ย เอ้ย ความเสียหายเนี่ย ทุกคนก็ ทุกคนก็สร้าง ทุกคนก็ทำผิดนั่นแหละ รวมถึงนายด้วยเนี่ย <laughs> นี่เป็นสิ่งที่เด็กๆเขาทำกัน เออ สร้างปัญหา ให้กับพวกที่โตแล้ว โดยทำอะไรที่มันไม่ ไม่ได้คาดคิดเนี่ยแหละ เออ สิ่งที่ผิดก็ประมาณนั้นนะ แต่ นั่นก็คือสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ เออ ให้โปรดเถอะ ปล่อยให้ ให้ ให้เขาได้โอกาสอีกครั้งนึงเถอะอาดา เปิดก็ได้อะ งับมาเนี่ย เพลงก็เศร้าใช่ โอเค เราจะปล่อยเธอออกครั้งนี้นะ แต่เธอต้องไปช่วยทุกคนที่อยู่ใน หมู่บ้าน แล้วก็ เออต้องช่วยทุกคนที่ ต้องช่วยทุกคนที่อยู่ใน ทั้งเกาะเนี้ย ที่ทั้งบาดเจ็บแล้วก็ไม่สะดวกเพราะเธอแหละ พวกเราจะ พวกเราจะ เออ จะไปเอาไอ้ Magic Hat จาก Ivlet ให้ แต่นั่นก็ไม่ใช่ เออไม่ใช่งานของเธอ ไม่ใช่งานของเด็กๆอย่างเธอ อย่าเอาไอเดียอะไรมาใช้อย่างนี้แล้วกันนะ ฮะ ไอ้ทำอะไรเนี่ย ฉันรู้สึกแย่ที่มันทำให้เกิดขึ้นแบบเนี้ย ทุกอย่างเป็นความผิดฉัน ฉันเลยขออยู่ในคุกแล้วกัน ฮัสกี้ไปช่วยคนอื่นในหมู่บ้านเถอะ เห็นต่อตัวลงอย่างเดียวอะ โอ้โห อันนี้ไม่ใช่เมืองเดียวที่เสียหายเนี่ย ยืนหงอย จึงจึง <laughs> ตัวอะไร เอ้ย เธอ นั่นแหละ เธอแหละ เออฉันชื่อบีด ฉัน เอ่อ จะเป็นตัวแทน ของครึ่งหนึ่งความ เอ้ย จะเป็นตัวแทนที่อยู่ในส่วนดีของหมวกวิเศษอันนั้น เธอไม่รู้หรอกว่าฉัน พูดถึงอะไรฮะ เออ จะรู้ไหมมา personification อะไรก็บอก <laughs> ทุกคนไม่มีใครรู้หรอก แต่ หมวกวิเศษนั้น มันจะมี เออ has a mind on it มันมีความคิดเป็นของตัวเอง เพราะหมวกนั่นแหละ เพราะหมวกนั้นมี มันมีความแข็งแกร่งมาก It was จึงให้ เอ้ยหมื่นแล้วเนี่ย มันจึงมีความคิด มันจึงมีพลังเวทมนต์ที่ มีความคิดเกี่ยว มีความคิดเป็นของตนเพื่อ เพื่อปกป้องสิ่งชั่วร้าย ฉันก็มาจากส่วนดีของด้านนั้นแหละ เอ่อ เมื่ออีฟเลตขโมยสิ่งขโมยเจ้าหมวกนั้นไป เราก็พยายามต่อต้านไม่ให้เขาใช้มัน แต่ พลังความมืดของอีฟเลตนั้นมากเกินไป เราก็เลยโดนเตะออกมา <laughs> ในที่สุด นี่ไงมันมันจะอยู่ตรงเนี้ย เมื่ออีฟเลตใส่หมวกนั้น ฉันจึงมี ฉันจึงสามารถเอ่ออ่านใจเขาได้อยู่ เรารู้สึกว่า he allow him เขาต้องการ ให้เขาถูกจับอยู่ที่นี่เพื่อมาที่นี่แหละ เนื่องจากมีพลังของเออหมวกวิเศษที่ปกป้องแผ่นดินแห่งนี้อยู่ พวกชั่วร้ายพวกนั้น จึงไม่สามารถมาที่นี่ได้ปกติไง แต่ Ivlet มันมีแผนชั่วจริงๆ เขาให้เขาถูกจับ เพราะรู้ว่าเขาจะถูกส่งมาที่นี่ และเขาก็ฉลาดแกมโกงนะเนี่ยในการคิดสิ่งที่ชั่วร้าย เขาจะรู้ไหมว่า โอ้ยน่ากลัวเนี่ย โอ้โห ศัพท์แต่ละศัพท์ไม่ได้เอาดิกชันนารีมาเนี่ย ปล่อยไป ลิงเรา ฮะ นั่งคิดคุ้นคิดเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่ รู้ว่าเขาคงมีอะไรที่แย่กว่านี้ในตัว นั่นแหละ ฉันจึงต้องเอาหมวกนั้นกลับมาให้ได้ เออ เธอก็รู้สึกเหมือนกันใช่ไหม อยากไปเอาหมวกนั้นคืนมาไหม เอามาจากไอ้เจ้านั่นน่ะ เราด้วย แต่เราเล็กเกินไป เราไม่สามารถทำอะไรได้อย่างนั้นหรอก เรารู้ว่า เออ แต่ฉันรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะ นั่นแหละ ดังนั้นฉันอาจจะให้ พาอาจจะให้ความช่วยเหลือเธอก็ได้นะคำแนะนำ เอาไงล่ะ เรามา เรามาช่วยเหลือกันเอาหมวกคืนนะเถอะ ได้ โอ้โห และไอ้ตัวนี้มันก็ไม่มีใครเห็นด้วยนะเนี่ย กลับบ้านเถอะลูก เหนื่อยนะ โอเค ทีนี้ก็ มืดแล้วเนี่ย กลับบ้านละ เธอเจ็บตรงไหนไหม อ่า นั่นสิ ทีนี้รู้หรือยังว่าเธอทำอะไรลงไป เธอควรจะคิดให้หนักกว่านี้นะ นะ แล้วก็ไม่ต้อง ไม่ต้องคิด แผลงๆว่าจะไป จับเจ้า Ivlet โดยตัวเองไงนะ ปล่อยพวกนี้เป็น หน้าที่ของผู้ใหญ่กันเถอะ โอเคไหม อ่ะ เหมือนละ อ่ะ เธอช่วย เธอควรไปช่วยพวกวิลเลจเนี่ย ไอ้พวก พวกชาวบ้านชาวเมืองแถวๆเนี้ย ไปให้ความช่วยเหลือเขาไป เราจะสอนสิ่งที่ สำคัญให้เอาไว้เผื่อช่วยได้นะเนี่ย อ่ะ โอเค เตียงที่บ้านเอาไว้นอนเพื่อฟื้น เอช พี แต่คงไม่ได้นอนหรอกมั้ง ไอ้นี่ก็หาเฉย เหมือนเดิม อ่านไดอารี่ถ้าไม่รู้ว่าไปไหน มันเป็น mission อะ เราสามารถเช็คได้จากเมนูตลอดเวลาเลย โอเค ต่อ เออ ไว้สำหรับเริ่มต้นนะ เออ ร้านขายยาได้ ร้านขายยา เออ โดน damage เยอะ <laughs> เสียหายมาก เสียหายมาก ไป ไปช่วยเขาเถอะไป ไป คือขี้เกียจแปลตามศัพท์มันจริงๆอะแปลแบบลวกๆไปเลย เพราะถ้าแปลตามศัพท์จริงๆเนี่ยมันต้อง ออกสองท่อนอะตรงเมื่อกี้เอิ่ม โอ้รู้สึกเขาจะโกรธนะเนี่ย โกรธมากเลย แต่ถ้าเรา แต่ถ้าเรายอมแพ้ตอนนี้มันก็ไม่ มันจะไม่ใช่แค่ที่นี่อะสิที่จะได้ รับที่จะทรมาน ทุกที่ทุกแห่ง ทุกสิ่งมีชีวิต และ โอเคเมืองเอ้ย โลกนี้ด้วย จะจะทรมานอยู่ภายใต้ อุ้งเท้าของอีฟเลต ในเงื้อมมือน่ะฉันไม่ ฉันไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นน่ะ ใช่ไหม อ่ะ เรามาทำงานด้วยกันนะเอาหมวกนั้นคืนกันเถอะ อ๋อโอเคเธอเอาอันนี้ เธอเอาอันนี้ไปได้นะ Encyclopedia อันนี้มันจะจดทุก ทุก item ทุกสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่เธอเจอ โอเครวมถึง แมลงปลาผักผลไม้และดอกไม้ หาพวก หาพวกนี้พอหาพวกนี้ในจำนวนที่พอเหมาะจะได้รางวัลพิเศษก็เดี๋ยวมันจะมีขึ้นเป็นขั้นเลยอะ โอเคเราจะสอน สิ่งหนึ่งที่ เอาไว้ใช้ในการเอ่อโอ้โห มันจะเป็นสิ่งสำคัญที่จะใช้ในการ ดำเนินการผจญภัยของพวกเราอ่านี่แผนที่ ทีนี้มันจะขึ้นแผนที่มาละ อ่ะ เออ เดี๋ยวอันนี้มันจะอธิบายเกี่ยวกับพวกรูปทรงเอ้ยสัญลักษณ์ต่างๆที่อยู่บนนั้นน่ะไอ้สีเหลืองก็เรา ครับสีม่วงก็คือ location ที่เขากำลังต้องการความช่วยเหลือ ถ้าไม่เจออะไรก็อ่ะไปที่นั่นก่อนเลย เนี่ยจะเป็นสีม่วงอย่างนั้นน่ะเห็นปะ มีมีเมาส์มีเมาส์ ส่วน White Star ดาวขาวๆมันจะเป็นพวก สัตว์ที่หนีออกจาก สวนสัตว์เดี๋ยวรอซ่อมซ่อมสวนสัตว์ก่อนนี่เอาไว้เล่นมินิเกม อ่ะส่วน White Cloud ก็ตรงนี้จะเป็นที่ save โอ้ยค้างเนี่ย อ่ะมันจะมีอีกอันนึงแต่เอาแค่นี้ก็พอละ มัน รู้รู้เกี่ยวกับพวกเครื่องหมายพวกนี้มัน เอาไว้เพื่อไปช่วยคนอื่นได้นะเนี่ย จำไว้ให้ดีละกัน เออเรามีสิ่งอย่างที่จะบอกเธออีกอย่างหนึ่ง รู้ไหมนี่คืออะไร รู้ไหมเนี่ยฮะ <laughs> เออ หินนี่มีพลัง ปริศนาที่ จะ จดบันทึกสิ่งของ ใครก็ทุกคนที่แตะมัน ถ้าอยากจะ save ก็แตะมันซะ เอาไว้แตะก็ได้ อ่ะ เออรู้สึกหินนี้จะมีพลังอื่นๆก็ด้วยนะ แต่ ตอนนี้ก็ใช้แค่ save เกมอย่างเดียวพอ เออลองดูสิ โอเค ทีนี้ลองไปช่วย เออไปช่วยคนร้านด้าแถวๆนั้นกัน นั่นก็อยู่ใกล้ๆบ้านเธอนั่นแหละ โอเค งั้นก็ขอ save ไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาตะลุยช่วยคนแบบระบาลเลย ทำไว้เยอะ ทำไว้เยอะ แต่เหมือนมันเป็นความชั่วร้ายก็ไม่รู้ เพราะเดี๋ยวทำ quest มันก็คงต้องได้เงินแล้วแหละ งั้น <laughs> เดี๋ยวดูเงินด้านบนแล้วกัน โอเค งั้นพอแค่นี้ก่อน สวัสดีทุกคน แล้วเดี๋ยวเจอกัน part หน้า สวัสดีครับ